ตายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม The Witch House อีกครั้งนะครับ แหม่แล้วก็ไปลุยกันต่อเลยกับใน part ที่สามนะครับกับการตะลุย ผมรู้แล้วครับว่าตัวเอกมันชื่ออะไร เออไม่ใช่ตรงนี้สิ อ๋อ นี่มัน save นี่ครับนางเอกชื่อไวโอลาผมเพิ่งสังเกตเล่นมาสอง part เพิ่งมาสังเกตนี่แหละ ไปไปลุยกันต่อเลย ไอแมวบ้ามึงหมุนทำไมมึงหมุนทำไม ไปต่อ อ่ากระดาษ ให้ไปในที่ที่ตาเปิด ตาเดียว ตาเปิดตาเดียวยังไงวะ ปิดตาหมดเลย ปิดตาหมดเลย ตาเปิดสองตาอ่ะสุดทางแล้วนี่วะ แล้วมันจะตาเปิดข้างเดียวยังไงวะ ถ้าอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงกลางอย่างนี้ หรือว่า อย่าบอกนะเฮ้ย นี่เราก็จะเห็นตาเปิดข้างเดียว อ้าวแม่งมั่วถูกด้วยเว้ยเข้าไปเลยเอามองมองมองอุ้ยขนลุกสัตว์ อะไรเสียงแต้งแต้ง อะไรวะ ฟุบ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  เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อีเจอแมวแล้วดีใจจังเลยแมวจ้าโย อ๋อฮะ save แน่ มันบอกว่าให้ทำให้ห้องสี่ห้องมีเสียง อืม ดูสิ ปึ๊บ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 มีอะไรให้เราทำบ้าง อืม ก็ไม่มีอะไรเฮ้ยเหี้ยอะไร อีขนลุกจริงๆเล่นเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งขนลุกนะเนี่ยเกมนี้นี่ มันบอกว่าให้เล่นเพลง Music Box ที่สิบสองด้วยสิบสองคืออะไร กล่องดนตรีขนาดเล็กมีกุญแจหายไป กุญแจก็ไม่รู้ดิอยู่ไหนอะ จึ๊บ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  ไดอารี่ของวิชอีกแล้วครับฉัน X เพื่อนทั้งหมด ฉัน X X เฮีย X หมายความว่าไงวะฉัน X เพื่อนทั้งหมดผู้ซึ่งมาบ้านของฉัน หลังจากนั้น พวกเขาก็ถูกกินโดยบ้านแต่มันยังไม่พอโอ้โหกินไปขนาดนั้นยังไม่พอเว้นกูไว้สักคนเถอะ เปิดไม่ได้ นี่ไงห้องมีเสียงแล้วไปดีกว่าเย่ อ้าวอะไรพี่อ้า <laughs> เฮ้ย ห้องก็มีเสียงแล้วนะเฮ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ยนะกูอยากรู้ว่ามึงเป็นใครเนี่ย อะไรวะกูทำอะไรไม่ถูกวะแค่นี้ไม่ถูกใจยิงกูเลยเหรอเนี่ยห้องนี้ก็ได้วะ Blue Eye C กองเขาไงตาสีฟ้ามองไปที่ ไม่มีเสียง โอเค มันไม่มีเสียงนะ ไพ่ อืม ใครมานั่งเล่นไพ่เวลาเวลานี้ ตี ไม่มีเสียงเว้ย เอ๊ะ ทำไมอันนี้ไม่เหมือนเพื่อน โอ้โห ปิกัสโซจะด่าไหมเนี่ยไอ้ดาวินชีไม่ใช่ปิกัสโซ โอ้โห โมนาลิซาก๊อปเพียบเลย จีนแดงหรือเปล่า เดี๋ยวตีดิ มีเสียงฮะ เฮ้ยหนุกดีหนุกดีเฮ้ยตีอีกตีอีก เอ้ยตีอีกตีอีกเฮ้สนุกสนุก เอาตีเฮ้ยสนุกมากไปเปล่าวะเนี่ย เอ้ยแค่นี้ห้องนี้มันจะมีอะไรอยู่ห้องนี้มันจะมีอะไรอยู่โหเพียบอะไรวะเนี่ย ให้ทำอะไร ฉันสามารถเป็นทั้งพระอาทิตย์ อ่าทราย และนก ฉันคือฉันคืออะไร เป็นได้ทั้งอะไรนะ พระอาทิตย์ ทราย และนก รูปปั้นนี่เหรอ ก็ไม่น่าใช่รูปปั้นนี้มึงเป็นนกได้เหรอ <laughs> ไม่น่าได้ มึงก็ไม่น่าได้เก้าอี้เหรอเก้าอี้เป็นนกได้เหรอ กระจกเหรอ นาฬิกาเหรอ เอ๊ะ ช่างเถอะลอง มึงแล้วกัน จุดจุด incorrect บ่ถูกเอาเลือดไหลเอากูเด้งออกมาเข้าไปใหม่ก็ได้วะ ถ้าหุ่นตัวนี้ไม่ใช่หุ่นอีกฝั่งหนึ่งคงไม่ใช่อ่ะ ต้องลองใหม่ครับ เนาะเอาใกล้ๆกันเนี่ยนาฬิกาดูสิ ฉันคือนาฬิกาใช่ไหมอ้าวก็ใช่นะสิ correct อ้าวถูกเออมั่วก็ถูกเว้ย ได้ควีน กุญแจควีนด้วยเหรอวะ อ๋อหรือกุญแจใช้กับห้องตะกี้ว่าที่โดนยิง เอ้ห้องมึงก็โล่งๆนะเนี่ย อืม อ้าว เอ๊ะ ยังไงกันวะเนี่ย ปึ๊บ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  เจอแมวต้อง save เจอแมวต้อง save สงสัยต้องเอากุญแจไปเสียบว่ะ โอเคกุญแจ queen ใส่เข้าไปเลยกุญแจที่หายไปของกล่องเพลง โอเคเล่นเพลงได้แล้วนะจ๊ะมึงคงไม่มีใครมาดักยิงกูหน้าประตูนะเนี่ย เปิดไม่ได้ เอ้ยเชี่ยตกใจ เฮีย ตกใจนะมึงเนี่ย หึมันหันมองกู โอ้ช่างมึงเหอะ ถือว่าห้องนี้มีเสียงแล้วนะมีเสียงแล้วนะออกไปกูจะตายไหมเนี่ย ไปดิ เฮ้ยอะ อ๋อไฟติดสองดวงสี่ห้องที่มีเสียงหมายถึงอย่างนี้เปล่าวะน่าจะใช่นะต้องไฟติดสี่ดวง อืมแล้วทีนี้ยังไงต่อ พี่ครับพี่พี่ไม่ยิงผมนะครับแหม่ดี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 แล้วทีนี้ เอ๊ะ มันล็อกแปลว่ายังไปต่อไม่ได้ ยังมีเสียงดนตรีไม่ครบโอเค คุณจะคุณไม่จำเป็นต้องเล่นมัน หมายถึงอะไร อ๋อ อะไรเนี่ย การเรียนตาอะไรสักอย่าง ผู้คนเราเนี่ยมีสีตาที่แตกต่างกัน แต่เรารู้ว่าจะตามผู้หญิง ยังไงวะ อืม สีผมมีสี่สี น้ำเงิน ดำ ทอง แดง ไอแดง สีตาจะมีสีน้ำตาล เขียว ฟ้า แดง Silver hair Silver hair ผู้หญิงผมสี เงินเงินวะเงินมีตาสีแดง และสีน้ำตาล แต่ผู้หญิง เอ้ยไม่ใช่สิ ผู้หญิง <laughs> ผมสีน้ำเงินนะมีตาสีแดง แต่ผู้หญิงผมสีน้ำตาลนะมีตาสีบลอนด์หรือ red hair อืม หมายถึงไอ้รูปภาพโมนาลิซาเก๊นั่นหรือเปล่าวะ ไม่ยิงกูนะจ๊ะไม่ยิงกูนะจ๊ะ save ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันตาสีอะไร มันบอกว่าผู้หญิง ผมสีน้ำเงินน่าจะไอ้นี่ สีน้ำตาลอาจจะมีตาสีแดงก็เป็นได้ เนี่ย ผมสีน้ำตาลเนี่ย ผมสีน้ำตาล อืม ผมสีน้ำตาล ผมสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ผมสีน้ำตาล มันมีอะไรวะ อืม อ๋อ ฉันเห็นบางอย่าง สวิตช์เหรอ ฮะ มั่วนะเนี่ย กดติ๊ก อ่า กดสวิตช์แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเชี่ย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  อะไรวะแม่งน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยตะกี้ต้องขอบอกว่า ผมมั่วนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ คือตะกี้วิ่งหลบนี่คือตะกี้จะกดเข้าประตูด้วยซ้ำอ่ะ ไปกดผิด เอ้ามีกดได้กูก็กดว่า โอ้ฟุกฟุกแม่งมั่วถูกว่ะ โชคดีแท้เหลา มีอะไรเนี่ย Cheese Music อืม มันเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้อ่ะ ออกไป save ก่อนดีกว่า เฮ้ย บ้าไอ้กูนึกจะสิงกูซะแล้วตกใจ โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ คุณวิทย์อ่ะไม่น่ามาสิงผมเลยอ่ะ โอ้แค่นี้ต้องสิงกันด้วยโดคุยกันดีๆก็ได้ อืม ห้องนี้เสร็จแล้ว ห้องนี้ได้อันนี้มาแล้วมันจะมีอะไรวะ เปียโน เอเปียโน อ้าวเฮียเปียโนแดกกู เฮ้ยเล่นไม่ได้เหรอวะ กูทำอะไรผิดวะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ไอ้งงเลยเริ่มงงเว้ย ไอ้ที่กูมีอยู่นี่ โน้ตปะ เอาใส่ไปดูดูซิมันจะมีอะไรกับเปียโน เอ้า อ้าวโห ไอ้ <laughs> ไอ้สันขวาน แล้วให้กูทำอะไรกับไอ้เฮียนี่วะ โถเข้าไปห้องนี้ก็ได้วะ โอ้ยเชี่ยโอ้โหกระจกแตกอีกโอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย มันก็ไม่มีเฮียอะไรนะเนี่ย อืม อะไร มันก็ไม่มีอะไรนะผมลืมทำอะไรเหรอ มันเหมือนเป็นจะว่าไงอะ โน้ตเพลงปะ เนี่ยเหลืออีกสองห้องเนี่ยที่ยังไม่มีเสียง ไอเทมที่ผมมีอยู่มันเหมือนเป็น sheet music อะ เอ๊ะหรือว่าเราไม่ต้องกดเล่นวะ ตะกี้ผมไปกดเล่นสองทีแม่งเปียโนแดกเลยสัตว์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใส่ไปอย่างเดียว เออลืมไปว่ากระดาษข้างหลังบอกว่าคุณไม่ต้องเล่นไหนดูสิ อุ้ย จริงว่ะกูไม่น่าลืม <laughs> คำใบ้ด้านหลังเลย หึ อะไรวะ คิงคี เอาเปิดตรงนี้เปล่าวะ ไม่ใช่เอาแปลว่าห้องยังไม่ครบเดี๋ยวออกไปดูไฟดิอย่ายิงผมนะครับอ๋อ มีเสียงดนตรีเหลือห้องนี้ เอ ถ้าสัญชาตญาณผมไม่ผิดนะครับไอนาฬิกา ที่เราไขปริศนาเมื่อตอนห้องครั้งแรกเลยมันน่าจะเป็นกุญแจ อ๋อสมอลคิง จบอืม ตัวเฮียอะไรมองกู เฮ้ยขนลุก ต้องเป็นนาฬิกานี้แน่เลยแต่มันบอกว่ายังไม่ได้ไขลาน เอาไว้ไขลานป่าวะเฮ้ยน่าจะใช่ว่ะ อ๋อไม่ถึงอีกอ๋อมีเก้าอี้ไว้เพื่อเหตุนี้นี่เองกูก็เพิ่งสังเกต โอ้โหศาสตร์ปริศนานี่ถ้าตาไม่ดีถ้าเซนส์ไม่ดีนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห โหดร้ายจริงๆเลยไอ้ชื่อไวโอล่าป่ะนางเอก เต็ก เต็กอ๋อไอ้บอยมึงจุดอีกแล้วนะมึงเอามึงจุดอีกแล้วเดี๋ยวกูออกจากกลุ่มแล้วเนี่ย โอเคมีเสียงแล้วนะ จ้าจ้าจ้าเอาเราทำครบสี่ห้องแล้วครับเสียงครบแล้วไม่ต้องมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มานะเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรีบไปเลยครับ save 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 หลายๆรอบ พี่จะยิงกูไหมเนี่ยอย่ายิงกูนะจ๊ะโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่นี้ก็ต้องล้มใส่กันด้วยโด อืม หวังว่าประตูนี้คงเข้าได้ละอ้าวเข้าได้จริงด้วยเว้ย เย้ อะไรเนี่ย รูปปั้นผู้หญิงคุยกับเธอกูต้องคุยด้วยเหรอเนี่ยเอาคุยก็คุยครับผมคนดีไม่ลิง มันไม่อยู่ที่นี่เอา แปลว่าต้องหาแหวนมาให้มันหรือเปล่า โอ้ อ้าวอะไรเนี่ยเข้าไปสิ มันมีอะไรอยู่ในนั้น อ้าวไดรี่อีนี่ก็ทิ้งซีซัวจริงเลยโอ้ฉันไม่ชอบเวลาฉันป่วยเลยเพราะมันจะทำให้ฉันออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่ามันจะทำมันทำให้ฉันเนี่ยเพราะมันทำให้ ฉันเนี่ย ไม่มีคนรักเอ้ยไม่มีใครรักฉัน อืม อืม มุดออกทางเดิมก็ได้วะ อืม มันไม่สามารถเปิดได้ อะไรอ่ะ เอ้า ต้องเปิดปกติเหรอวะ เออสงสัยต้องเปิดปกติว่ะเพราะทุกเพราะทุกทีก็เล่นปกติเล่นมาตั้งสอง part แล้วเนี่ยรู้สึกต้องเปิดประตูปกติ เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ต้องทักมันหรอก ก็คือไอเนี่ยไม่ได้ละประตูเนี่ยเข้าไม่ได้ละ อืม ทักมันหน่อยก็ได้วะ ว่ามันจะเอาไงกับเราแน่นี่ไมลิงเราต้องหาแหวนให้มันแน่ๆเลยไอประตูเนี้ยคงเข้าไม่ได้อะมันต้องเปิดปกติ แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะเนี่ยไม่มีอะไรเลย อืมกลับไปห้องเดิมก็ได้เฮ้ยอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกูขยับสิ เอ้า อะไรเนี่ย มีไอ้นี่หล่นลงมาเอ๊ะตอนแรกมีไอ้นี่ด้วยเหรอวะ ไม่รู้อะ แมวแมวไม่อยู่อะไป save ที่แมวก่อนละกัน แมวจ๋าแมวจ๋าเรารักแมวจังโอ้ยโอ้ย นับนับวันมึง <laughs> โอ้นับวันมึงยิ่งร่วงลงเรื่อยๆนะเนี่ย ไม่อยากทักเปียโนว่ะขอขอเข้าไปเลยได้ไหมจุดไอ้บอยมึงอีกแล้ว แม่แม่นางไวโอล่านี่ซวยจริงๆเลยเตาผิงมองเข้าไปข้างใน จุดจุดจุดมันมีรูเนี่ยมีบันไดไปข้างล่างโอ้เอาอยู่ดีมีคนมาขีดให้แล้วเราและแม่นางไวโอล่าก็ไม่สงสัยเลยครับแม่นางไวโอล่าก็จะลงไปอย่างรวดเร็ว โอ้เย่ ลงไปยังวะ โอ้เอานี่มันห้องตอน ไอ้ซุปหัวกะโหลกผมจำได้เอ้ย บ้าไอ้ตกใจ ซุปหัวกะโหลกเอ้ยโอ้โห โอเคมึงไม่ให้กูไปทางอื่นเลย โอ้โหโอ้โหแตกแตกเลื่อยเปื่อยเลยทีนี้ เปิดไม่ได้อีก อะไรวะ มาหาแหวนใช่ป่ะจากลูกศรก็คงจะตรงนี้เหรอมั้ง ออกได้ไหมวะ เฮ้ยอืมไม่ได้เจอกันนานนะแฟนพันธุ์แท้บริโกบนี่ แฟนเป็นแฟนที่เหนียวแน่นโอ้เอาประตูก็ปิดใส่กูอะไรก็ปิดใส่กูนะเนี่ย ใครมาต้มมาม่าวะเนี่ย ปิดไฟให้หน่อยแล้วกันเปลืองเปลืองเปลือง เปิดดูสิ มันมีอะไร มองเข้าไป อืม จุดจุดจุดไอ้บอยมาอีกแล้วนะครับ มันมีอะไรอยู่ในนั้นนะ อืม มีอะไรวะ เข้าได้ไหมวะ เสียวจังเลยเว้ย ไกลจากแมวด้วยนะเนี่ย โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย ค่อยๆเดิน อย่า เอ้ย อย่าขยับนะครับ มันไม่มีอะไรนี่หวะ สำรวจไล่แล้วกัน อะไรวะ ตะเกียบปะ อะไรอะ ลิป ลิป ลิปปักออย ได้อะไรเนี่ย สติ๊ก ช้อน หรืออะไรเนี่ยแหละ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน อย่ายุ่งกับกูนะจ๊ะ โอ้ยเหี้ย พุ่งใส่กูซะละ มันคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แต่ใช้อ่ะ ขอคนดูหน่อยเถอะ มันมีอะไรอยู่ในนั้น น่าจะเป็นแหวนนะ ถ้าจะให้เดาเนี่ย มาแล้วครับ จุดอีกแล้วนะครับ จุดอีกแล้ว โอเค เอาไอ้หัวกะโหลก มองอะไร พี่อยากได้คืนเหรอครับ <laughs> ยังอยู่ไหมวะไอเทมนี้ เออ ยังอยู่ว่ะ มองอย่างนี้นี่พี่อยากได้คืนใช่ไหมครับ ผม ผม ผมเอาไปคืนให้เอาไหม โอ้ย ค่อยๆเดินนะเนี่ย ตรงจุดนี้ต้องค่อยๆเดิน น่ากลัวมาก เอามาไว้ที่เดิมแล้วนะ เฮ้ย เราไม่ติดค้างกันนะ เฮ้ย ที่ไหน เอ้า ถามกูว่าที่ไหน อ๋อ จำได้ มีตัว อาร์ ถูกไหมวะ ถูกไหมวะ ไม่รู้ว่าถูกไหมเนี่ย โอ้ย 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 ไม่ถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย วิ่งเร็วก็ไม่ได้ โอ้ย ถูกเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ว่า โอ้ย เอาปิดแล้วครับ มีใครมาส่องดูไหม ถูกไหมวะ ไม่รู้ว่าถูกไหมเนี่ย อะไรวะ เสียงอะไร เฮ้ย ห้าวิอะไร เฮ้ย เอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย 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 อะไรวะ โห ตกใจ ห้าวิอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ กลับทางไหน กลับทางนั้นอ่ะ ผมอ่ะ ผมไม่รู้หรอก อะไรอ่ะ ไล่หุ่นนี่มาได้ยังไงวะเนี่ย อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เซฟก่อนละ ไม่รู้อ่ะ เซฟไว้ก่อนอ่ะ อะไรวะ ขอทักหน่อยได้เปล่า ตอนนี้เราได้แหวนมาแล้วนะครับ โห เมื่อกี้ห้าวิมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้อ่ะ ผมเดิน ผมรู้ว่าต้องเอาแหวนมาให้อีนี่อ่ะ ผมเลยเดินเข้าช่องอ่ะ แล้วแม่งพื้นก็แตกเลื่อยเปื่อยสถาปนิกมึงแก้ไขยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาไป เราให้แล้วนะ ไวโอล่าให้กับรูปปั้นเป็นผู้หญิง โอ้ ของฉัน ฉันได้คืนแล้วขอบใจมาก ให้อะไรกู อ๋อ เอาละ ปลดล็อกประตูให้กูแล้วนะ เปิดประตูแล้วนะ ไม่ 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 ไม่หัวขาด เอ๊ะ อะ ไรวะ เอ้า ใครมาทำรูปปั้นผู้หญิงกูสาวก็จะเอาแหวนมาได้หน้าสยดสยองจะตายห่า มาตายโชว์อะไรตรงนี้ อืม เนี่ย เหมือนหัว เหมือนหัวหันมาหาเรา โอ้ไม่หัวไม่ขาดแล้ว หัวไม่ขาดแล้วนะ หัวไม่ขาดแล้วนะ โอ้ย ตึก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 มีเหี้ยอะไรวะ มีเหี้ยอะไรไหมวะ อุ้ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ อะไรวะน่ะ เอ้า มันมาช่วยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เหยียบ เหยียบ เหยียบไม่เจ็บเลย อะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้โห ตกใจเนี่ย โอ้ยแม่นางไวโอล่า คนเล่นน่ะตกใจแม่นางไวโอล่า นิ่งยิ่งกว่า นิ่งกว่าหินผา โอ้ย กูเกลียดตุ๊กตาจังเลย เปิดไม่ได้ด้วย เอาเก็บได้ด้วยฮะ เอ๊ะ เดิน เอ๊ะ มันก็วิ่งได้ สีผ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าต้องใส่ตุ๊กตาให้ตรงกับสีผ้าปูโตอะ เพราะว่าเนี่ยมันมีไม่ครบไง อืม น่าจะใช่วะ ลองดู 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 สัญชาตญาณล้วนๆ เกมแนวนี้เคยเล่นบ่อยๆ เมื่อสมัยนานมาแล้ว หวังว่ามันคงใช่ เพราะเนี่ยแมวจุดเซฟแมวนี่อยู่ไกลมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่นี่ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ มาเจอสวนกุหลาบ โอ้ เจอแมว โอ้โห โคตรดีใจเลย ไม่เคยดีใจขนาดนี้เมื่อเจอแมว เย้โยโยเฮียอะไรกับกูจะมาได้เนี่ย นี่เป็นชั้นบนสุดแล้วนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย part นี้น่ากลัวมากเลย ปล่อยมุกไม่ได้เลย part นี้นี่ ก็ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณในการรับชมครับ สายเย็นสวัสดีครับ